มาเจออีกหนึ่งคันครับในคลิปนี้ Top สิบ รถสวยคุณภาพดีการันตีต้อง Top สิบ Garage
ค่ะ
ร้อนเหรอ
ร้อน
มันร้อนร้อนเนี่ย
เขาบอกว่าเงินมาผ้าหลุดอะพี่โก้
เงินมาพระโอ้โห ไม่มีปัญหาเลย
นี่ถ้าพี่โก้ให้อีกเนี่ยเดี๋ยวหลุดตัวนอกเลยนะ โอ้โห
ร้อยสี่สิบ
สีเทาอะสีเทามีไหมพี่
กูขอแล้วร้อยสี่สิบ
สีเทาอะพี่มีไหมอะ
ไม่มี
โอ้สีเขียว
เมียให้มากินข้าวแค่นี้ละ
เมียให้แค่นี้
เมียให้มาวันละสองร้อยใช้ไปหกสิบแล้วกินข้าวขาหมูไป
เออ
เออว่าแล้วกูขอร้อยสี่สิบไป
นี่นี่ถอดตัวนอกให้แล้ว
นะ
อ้าวคันต่อไปเป็นอะไรคะพี่โก้
เหล้าร้อนในยุค เก้าสิบ กระแสกำลังมาแรง
ค่ะ
สามร้อย ZX ทู by ทู
ค่ะ
คือคือสี่ที่นั่ง
ใครจะมาให้ข้อมูลกับคันนี้กับเราได้
งงกันดิงงกันดิสี่ที่นั่งอยากรู้ข้อมูลใช่ไหม
ใช่ อยากรู้มากเลย
ต้องคุยกับผู้บริหารใหญ่
ค่ะ
นายใหญ่ของเราครับเรียนเชิญพี่ท็อปฮะพี่ท็อปฮะเรียนเชิญนะพี่ท็อปกูก็ไปสตาร์ทโคตรไกลเลย
นี่
ไปสตาร์ทอยู่ฝั่งโน้นครับสวัสดีครับตรงกลางเลยพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
พี่ท็อปครับแนะนำตัวหน่อยไม่เคยเจอกันเลยตั้งแต่ทำมาเนี่ย
ครับผมเอ่อผมท็อปเต็นท์ Top สิบ Garage นะครับผมครับผม
ครับ สุดยอดเลยตอนนี้งัดทีเด็ดออกมายุค
ครับ
เก้าสิบ กำลังฮือฮากันอยู่
ค่ะ
ครับ
คันนี้เป็น สามร้อย ZX
ใช่ครับ
ทู by ทู คือสี่ที่นั่งช่วงยาว
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะมีช่วงสั้นด้วย
อืม
มันจะเป็นมันจะเป็นแค่สอง
ครับ
seat
ครับ
สั้นนี่จะคนจะหายาก
อืม
แต่ส่วนใหญ่บ้านเราจะเป็น ทู by ทู คือสี่ที่นั่งซะส่วนใหญ่
ครับ
คันนี้ข้อมูลเป็นยังไงบ้างครับพี่ท็อปบอกผมหน่อย
เอ่อคันนี้ก็ได้รถแท้มานะครับ
ค่ะ
อืม
ครับผมแล้วก็อ่าผมใส่เครื่อง หนึ่ง เจ นะครับขึ้นโบเดี่ยวโบใหญ่
อืม
นะครับมีโช้คมีเบรกมีล้อมีคือ ก็
ครบเสร็จละ
ใช่ก็ไล่ทำหมด
พร้อมซิ่งเลย
ใช่ครับ
พร้อมซิ่งเลยปัญหาคือบ้านท่านผู้ชมบอกเฮ้ยวางเจจริงเหรออ่า
ครับ
ไหนขอดูหน่อยนี่เออ
ดูเครื่องกันหน่อย นี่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 เครื่องเดิมมันคือ วี จี สามศูนย์ ดี อี ที ที
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับปัญหาของมันคือในยุคสมัยก่อนมัน service ยาก
ครับ
เขาบอกว่าเปลี่ยนหัว ที เอ็น ที ไม่ต้องรื้อฝาทั้งฝา
อืม
ใช่ครับ
อ่าล้วงตรงไหนก็ไม่เข้า
ครับ
แล้วอะไหล่เชียงกงแพง
ใช่ครับ
มันก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นเครื่อง J ที่มัน service ง่ายใช่ไหม
ของ ของเล่นพวกนั้นก็น้อยด้วยแต่ว่าอันนี้ก็ของเล่น
เมื่อยไหมเมื่อย
ก็หาง่ายหน่อย
อ่า
อ่า
พี่ครับมัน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 ไม่เอียงเข้าครับพี่
ครับผม
ไม่ยังเข้า
เอามันเข้ารูนี้ครับโอ้โหกูก็โง่เข้าแล้วครับพี่ เข้ารูนี้ครับพี่โอเคครับพี่
เชิญเลยนะครับ
อ่า
อันนี้ต้องโทษพี่โก้
เข้าเข้าได้แล้วพี่ไม่ไม่ร่วงครับพี่อ่า
เข้าได้แล้ว เข้ายากนิดนึง
หนึ่งเจ เดี๋ยวนี้ถ้ากี่แรงม้าครับพี่
อ่าตอนจูนเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่า
อ่า
สี่ร้อยกว่า
ครับแต่พอมาใช้งานจริงก็หลีลงหน่อย
อ่าอ่า หลีลงหน่อยหลีลงหน่อยหลีลงหน่อยมากระโชกอัพเทอินนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ต้องบอกว่า
มีระบบ ระบบน้ำมันแล้ว
มัน อืมอืม
ใช่ครับ
อ่า
อืมหัว fitting หมด
ค่ะ
นะครับ ชุดแต่งก็เป็นกันชนหน้าถ้าผมจำไม่ผิดนี่ minor change เนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ากันชนหน้าซิ่งมาแล้วกันชนหน้าตัวสุดท้ายกระจังหน้าก็ซิ่งแล้ว
ครับผม
นี่มีลมเข้าตรงนี้เพราะธรรมดาจะเป็นแผ่นเรียบ
ครับ
อ่าเฮ้ยคันนี้ผมชอบ
สวย
คันนี้ชอบเป็นตำนานไปแล้ว Fairlady นางฟ้าของนิสสันเขานี่ตำนานแต่สองสี่ศูนย์นะครับล้อกับ
ใช่ครับ
บี บี เอส แอล เอ็ม
ครับผม
ล้อที่แสนกว่านะครับ
ใช่ครับ
อันนี้กล้าพูดเลยอันนี้สเปคสกายไลน์ด้วยมั้งเนี่ย
ใช่ครับ
เห็นไหม
ใช่
แสนแล้วครับล้อก็แสนแล้ว
ครับ
แอล เอ็ม ฝาแดงน่าจะเป็นสิบครึ่งป่ะสิบนิ้วมั้งใช่ไหมผมดูให้ท่านผู้ชมเลย
น่าจะใช่ฮะ
สิบนิ้วสิบแปด off ยี่สิบสกายไลน์
อ่า
อ่าโอ้ล้อแสนไม่ใช่แสนด้วยแสนกว่าด้วยนี่
พี่โก้คะน้องแอนอยากรู้ราคา
คันนี้ราคาตั้งไว้เท่าไหร่ครับพี่
ราคาเท่าไหร่คะพี่ดอก
อ่าอยู่ที่เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
ครับผม ครับ
เฮ้ยราคาไม่แพงถามผมด้วยจำนวนรถ
ใช่
สามร้อย ZX ที่มันเหลือน้อยมากแล้วคันนี้เป็นหลังคา T-bar
ค่ะ
เสน่ห์ของรุ่นนี้มันก็คือหลังคาไปเปิดได้ใช่ไหมพี่ท็อป
ใช่ครับ
อ่าถ้าเป็นหลังคาแข็งโอเคบางคนบอกว่าหลังคาแข็งเนี่ยมันแรงกว่า
อืม
แต่ผมมีความรู้สึกว่าหลังคา T-bar เป็นอะไรที่แบบมันเป็นยุคสมัยของการเอาวัฒนธรรมอเมริกามา
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
พอรถรุ่นนี้มันเลียนแบบรถอเมริกามาไงมันเลียนแบบพวกคอเวตเลียนแบบปอนเตียกที่เป็น
ใช่
T-bar มาถอดหลังคาเก็บไว้ฝาท้าย
ครับ
มันมีที่เก็บอยู่ใช่ไหมหรือเก็บหลังเบาะมันจะไม่ได้นะเราเปิดเปิดตรงนู้นใช่ไหมพี่อ่าที่เปิดมันก็จะใช้ร่วมกันหมด
อ่า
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 ข้างหลังยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะจะมีการ
ถ้ายังไม่เรียบร้อยรออะไรอยู่
ใช่ครับ
พี่ท็อปบอกรออะไรอยู่มันจะมีที่เก็บอยู่
ครับ ครับ
ที่เก็บหลังคาเสียบเสียบเสียบเข้าไป
ครับ
อ่าเฮ้ยโอเค
อืม สวยนะ
เก็บไม่เยอะนะเหลือแผ่นแค่แผ่นรองข้างล่างเอง
ค่ะ นิดเดียว
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีพวกนี้ด้วย
อ่าแบกไลท์ข้างบน
อ่าเดี๋ยวเก็บให้ ค่ะ
ครับผม
เฮ้ยรถสวยรถสวยผมชอบตัวถังตัวถังมันสวย
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าใครขับรถรุ่นนี้เนี่ยต้องเป็นนักธุรกิจเท่านั้นนะ
ใช่
แล้วอยู่แถวแถวสาทรสีลมแถวแถวในเมือง
นักธุรกิจในเมือง
อ่ะจริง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 จะเห็นอยู่ในตึกแบบตึกแพงๆตึกธุรกิจจะนี่
อ่า อ่า
ครับ
ขับแบบนี้การใส่สูทผูกท้ายขับกันมา
ครับ
ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน กับเครื่องยนต์ หนึ่ง เจ เครื่องยนต์ตอนนี้ก็แพงแล้วนะ
ครับผม
หนึ่งเจ ไม่เหมือนเมื่อ เจ็ดแปด ปี สิบ ปีที่แล้วตอนนี้เครื่อง หนึ่ง เจ เขาบอกว่าเชียงกงตอนนี้เกือบแสนแล้วนะ
อืม
เกือบแสนแล้วพี่
ครับ
สอง เจ แสนกว่าคันนี้เจ็ดแปดเก้าล้อแสนหนึ่งเครื่องเครื่องสองแสนสามแสนสามแสนรถเจ็ดแปดเก้าซื้อรถสี่แสนกว่าบาท
ผมว่าคุ้มนะแต่
แต่งให้เสร็จสรรพ
คุ้ม
จริงๆผมทำไปเยอะกว่านี้
อืม
ครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมันใกล้จะ complete แล้ว เดี๋ยวรอนิดๆหน่อยๆใช่ครับ
อืม อะไรมาประกอบเสร็จจบเลยเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ไหมครับพี่ท็อป
ใช่ครับ อ่า พวกนี้น่าจะเป็นสดนะ
ต้องเป็นเงินสดแล้วเพราะปีมันลึกละปีมัน
อืม
ใช่ครับ
ลึกละปีมันลึกละเพราะฉะนั้นอยู่ที่คนชอบผมบอกเลยว่าซื้อตำนานไม่แพงครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซื้อตำนานไม่มีคำว่าแพง
ครับ
รถมันหายไปทุกวันทุกวันเหลือน้อยลงทุกวันทุกวันวันหนึ่งมันจะเป็น antique car โดยปริยาย รถหายากแล้วรถดีไซน์แบบนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
หาไม่ได้แล้ว
ไม่มีแล้วผมบอกเลยไม่มี
ใช่
เออยังโอโถงสบายอยู่ข้างในอลังการงานสร้างเพราะฉะนั้นมาซื้อกันได้น้ำมันเต็มถังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ส่งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
โอนฟรี
เหมือนเดิมครับ
ทุกอย่างฟรีหมด
ฟรีหมดครับ
จ่ายค่าประกันอย่างเดียวท่านต้องชำระเอง
ใช่ครับ
ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับการันตีถ้ามีชนหนักมีน้ำท่วมมาคืนได้เลย
ครับ
คันนี้ขับได้
ขับได้ครับ
ผมขออนุญาตไปขยี้ได้ไหมเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้า
ได้ครับ
เก้าพันบาท
พันบาท
ใช่ครับ
ขออนุญาตไปดึงหน้าหน่อยแล้วฟิล์มใสด้วยเดี๋ยว่กูจะขับออกถนนใหญ่เลยและชุดเอแอนเตอร์ชุดนี้ด้วยเดี๋ยวกูให้คนทั้งถนนมองหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวดีว่าเดี๋ยวไปขออนุญาตเอาไปลองนะครับพี่พี่ท็อป
นี ดึงหน้า
ได้ครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่
ครับครับ
ผมครับ
ครับ
ะ
ปิดเลยเอาละ
ไปเราต้องลองใช่ไหม
เอาละขึ้นเลยมึงอะขึ้นเลย
เป็นไงโอ้ ไอ้แหม่เสียงมันหล่อ
ครับพี่
เฮ้ยพี่โก้มันใช้ยังไงเนี่ย
คือต้องบอกงี้นี่คือหลังคา
ค่ะ
ทีบาร์
พี่เก็บพี่เก็บไงเขาเก็บไงมาก่อนอ๋อหมุนได้
มันหมุนนี่ได้มันหมุนนี่ได้ ถ้าอยากแบบอยากจะแบบเปิดรับแสงอาทิตย์อ่ะก็เปิดไอ้บางแดดนี้ได้
อ๋อ
อ่ามันก็จะเป็นหลังคาแก้วเลย
ค่ะ
นะครับอย่างการดีไซน์ยุคนั้นคันนี้ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าศูนย์
ถึงปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
อืม
คันนี้มีของแต่งด้านหน้าคือกันชน
ค่ะ
หน้าปัดเป็นไม้
อ่า
หน้าปัดนี่หายากแล้วนะ หน้าปัดเป็นไม้นะครับในยุคนั้นการใส่ control unit เนี่ยมันก็จะอยู่บน บน คือตอนยุคนั้นเขาเรียกว่าบ้าบ้าพวกอากาศยานอ่ะ
ค่ะ
อ่าทุกอย่างจะอยู่
มันก็จะแบบ
เหมือนเป็น cockpit อ่ะ
อืม
เนี่ยไหมปรับอุณหภูมิก็ปรับกันตรงนี้ใช่ไหมปรับน้ำฝนก็ปัดตรงนี้เปิดไฟหน้าก็เปิดตรงนี้
แอร์
คือจะอยู่ตรงนี้กันหมดเลยแล้วก็จะมีก้านไฟเลี้ยวอย่างเดียวที่อยู่ตรงนี้
อืม
อ่า เนี่ยก็ปลดเกียร์เอาไป เอาปุ่ม <laughs> ปุ่มหลุดแล้ว ปุ่มหลุดแล้ว
แต่ถ้ามาหาซื้อนะตอนนี้อีกไม่นานจะหาไม่ได้แล้วนะ
ยังไงหาไม่ได้แล้ว
สำหรับสำหรับรถรุ่นนี้นะคะถ้าใครสนใจรีบมาอุ้มไปเลยสวยมากเครื่องทำมาเต็มแล้ว
อ่า
รอบๆนี่แต่งหล่อมาแล้วเรียบร้อยอ่ะ
อ่า
แอร์เอ็นบอกหนึ่งได้ไหมฮะ
แอนเอ็นเบาะได้ค่ะ แหมแอนนอนเลยได้ไหมอ่ะ
นี่นี่นี่
โอเคประมาณนี้ครับ
แหม
นี่ นี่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 ขับให้ โอเค
เป็นไงบ้างพี่โก้
ก็ดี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 มันก็ต้องมีเก็บงานกันหน่อยเพราะว่ารถคันนี้รถรถเป็นรถส่วนตัวพี่ท็อปเหมือนของเล่นพี่ท็อปเขาอะ
อืม ค่ะ
เขาก็เอามาแบบ เอามาแต่งทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างนี้นะภาพบอกใช่ป่ะ
เข้าเข้าใจ
ว่า เฮ้ยวันนี้กู
ก็คนชอบรถด้าคนรักรถเออก็จะมาแต่ง
อ่าวันนี้กูว่าง วันนี้กูว่างกูก็เติมเพิ่มนี่เพิ่มนั่นเอาไปเติมนี่เติมนู่น
ใช่ สมัยก่อนไม่มี ยู เอฟ บี แน่นอน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เขาก็จะมาแต่งเอง
ไม่เดี๋ยวพี่ท็อปบอกผมแล้วเมื่อกี้ก่อนลองขับเดี๋ยวจะเก็บให้หมดเลยเพราะเขาสั่งอะไรมาหมดแล้วแต่เพียงแต่ว่า
อ่าเดี๋ยวเก็บใหม่ อ่า
ธุรกิจมันเยอะ
ค่ะ
ก็เลยไม่มีเวลามาทำเจ็ดแปดเก้านี่คือ original หมดเลย
ใช่
เดี๋ยวจัดให้แจ่มๆเลย
นี่
อ่า
เป็นไงบ้างพี่โบ
เฮ้ยโอเคโอเคก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่เป็นตำนานของประเทศญี่ปุ่นเขานะครับเพราะฉะนั้น
นี่ เบรกดีไหมอ่ะ
ใครที่อยากได้
ค่ะ
ท่านมาเลย ท่านมาจัดกันไปไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับเก็บงานให้เรียบร้อยเครื่องยนต์ J หรือใครไม่ชอบก็เอา J ไปยกออก
อืม
ขายซะ
ค่ะ
แล้วก็ไปใส่เครื่อง วี จี
ค่ะ
อ่าก็ไม่แพงเครื่อง วี จี ก็ไม่แพง
แล้วแต่คุณชอบ
แล้วแต่คุณชอบแล้วแต่คุณชอบเพราะฉะนั้น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เงินสดเนาะก็มาซื้อกันได้แล้วก็อยากจะให้เขาเพิ่มอะไรขึ้นไปก็ลองต่อรองกันดู
ใช่ สำหรับคนที่ชอบเล่นเอ่อเล่นรถรุ่นนี้บอกเลยราคานี้เจ็ดแปดเก้า
ไม่แพง
ไม่ได้แพงเลย
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
เขาเรียกว่าถ้าแบบซื้อเอาไปสะสมเก็บไว้นะ
อืม
มันหาไม่ได้แล้วนะเขาเรียกว่ามันเป็นคุณค่าทางใจ
ถูกต้อง ไม่อย่างที่ผมบอกไงเครื่องอะเครื่องผมตีแสน
ค่ะ
เครื่องผมตีแสนล้อผมตีแสนตีต่ำๆเลยนะ
ล้ออีก อืม
สองแสนเจ็ดแปดเก้าถ้าคุณซื้อสามร้อยเล็กในราคาห้าแสน
ใช่ หาซื้อไม่ได้นะ
ถูกกว่าสองร้อยอีก
ถูก
ทั้งที่รถเวทมันเนี่ยต้องไปเทียบกับอะไรต้องไปเทียบกับซูปราต้องไปเทียบกับ
เออ
ไอ เอ็กซ์ เซเว่น นะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ราคาเท่าไหร่ล้านเจ็ด
ใช่
ซูปราสองล้านกว่าอ่าเพราะฉะนั้นก็มาซื้อกันได้
ใช่ค่ะ
นะครับยังเหลืออีกหนึ่งคันสำหรับ Top สิบ เดี๋ยวเราไปดูกันใบนิดนึงสำหรับสายที่ชอบเข้าป่า
เข้าป่า
อ่าแล้วก็เข้าป่าแบบมีรสนิยม
อืม
คันสุดท้ายที่จะรีวิวของ Top สิบ ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ